ค่ะประเด็นที่บอกว่าเหลือเรื่องหย่า คือนัทก็ไม่ได้จดทะเบียนค่ะค่ะก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้หย่าไม่ได้หย่าจริงค่ะเพราะว่าไม่ได้จดค่ะ อ๋อแหวน โอเคค่ะ เอ่อสำหรับแหวนนะคะเอ่อก็จริงๆอันเนี้ยเป็นแหวนของคุณแม่กับคุณพ่อแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ วงข้างใน แล้ววงข้างนอกเนี่ยเป็นแหวนของนัทเองซึ่งเป็นแหวนที่มันคับกว่าคือซื้อตอนอายุแบบยี่สิบ แหวนวงแรกที่ตัวเองซื้อนะคะก็ ก็มันหลวมมาของคุณแม่เป็นแหวนแต่งงานของพ่อคุณแม่แล้วเราก็เลยใส่แหวนที่ ที่เป็นไซส์ที่คับลงมาหน่อยกลัวหลุดก็เลยใส่เป็นสามวงก็เลยเป็นพ่อแม่ลูก อยู่ในนิ้วนี้ใช่ ใช่ก็คือมันเป็นแหวนที่มันมีความทรงจำที่ดีอะค่ะเพราะว่านัทได้เห็นมันมาแบบ เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อแต่งงานตอนอายุยี่สิบเจ็ดมันน่าจะห้าสิบปีขึ้นไปอะแหวนวงเนี้ยมัน มันเห็นอยู่ในตู้เซฟนานแล้วอะก็เลยเออรู้สึกว่าเราอยากเอามาใส่จังเลยแล้วเอ้ยเราใส่ได้ไหมเนี่ยแหวนแม่กับเราเนี่ยไซส์เดียวกันไหมพอใส่ปุ๊บอุ้ยใส่ได้หลวมนิดนึงก็เลยเอาแหวนตัวเองมาใส่ทับแค่นั้นเองค่ะส่วนวันนี้ก็เป็นของคุณปู่กับคุณย่าเป็นแหวนแต่งงานของปู่คุณย่า ก็เลยแบบเออมันประจวบเหมาะคือนัทว่ามันมีสิ่งดีๆที่มันอยู่กับตัวเราอะ ต้องเยอะแยะมากมายแล้วพอดีพอเรามาเห็นแล้วเราก็อุ๊ยมันนึกขึ้นแล้วมันมีความอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใส่